โรคสุกใสรู้เร็ว แจ้งเร็ว ควบคุมโรคเร็ว สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังที่รักทุกท่าน ดิฉันนางสุวรรณี สุวรรณท้าว พยาบาลวิชาชีพ หัวหน้างานประชาสัมพันธ์โรงพยาบาลเสลภูมิ วันนี้ขอทำหน้าที่ของพยาบาลนักสื่อสารสุขภาพค่ะ เราจะมาพูดคุยกันในเรื่องโรคสุกใสกันนะคะ นายแพทย์ปิติ ธรรมไพศาล นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดร้อยเอ็ด เปิดเผยว่า จากการติดตามสถานการณ์การระบาดของโรคสุกใสในเขตจังหวัดร้อยเอ็ด ตั้งแต่ต้นปีนี้จนถึงวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า พบผู้ป่วยโรคสุกใสจำนวน หนึ่งร้อย รายใน สิบหก อำเภอนะคะ ส่วนใหญ่พบระบาดในศูนย์เด็กเล็กและโรงเรียนประถมศึกษาค่ะ โรคสุกใสเป็นโรคที่เกิดจากเชื้อไวรัสติดต่อโดยการหายใจเอาละอองเสมหะ น้ำมูกและน้ำลาย หรือโดยการสัมผัสกับตุ่มหนองของผู้ป่วยนะคะ ตลอดจนการใช้สิ่งของร่วมกับผู้ป่วย จึงทำให้เกิดการระบาดได้ง่าย สำหรับอาการของโรคสุกใสนะคะ ในระยะแรกหลังจากได้รับเชื้อแล้ว เด็กจะมีไข้ต่ำๆ อ่อนเพลีย เบื่ออาหาร จากนั้นจะมีผื่นแดงตามผิวหนัง ในบริเวณศีรษะ ใบหน้าและลำตัวค่ะ ต่อมาผื่นจะกลายเป็นตุ่มนูน มีน้ำใสๆอยู่ข้างในและมีอาการคัน ฐานรอบตุ่มมีสีแดง และจะตกสะเก็ดภายใน สองถึงสาม วันนะคะ โรคนี้มีระยะแพร่เชื้อให้คนอื่นตั้งแต่ สอง วันก่อนมีผื่นขึ้น จนกระทั่งถึง หก วันหลังผื่นขึ้นค่ะ เรียนย้ำนะคะว่าระยะแพร่เชื้อให้คนอื่นตั้งแต่ สอง วันก่อนมีผื่นขึ้นจนกระทั่งถึง หก วันหลังผื่นขึ้นนะคะ ผู้ปกครองผู้ดูแลเด็กเล็กควรให้เด็กหยุดเรียนนะคะ โรคสุกใสนี้ติดต่อค่อนข้างง่ายจากการสัมผัส ดังนั้นควรหลีกเลี่ยงการสัมผัสและไม่ใช้ของใช้ร่วมกับผู้ป่วยนะคะ อีกทั้งเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดในโรงเรียนและศูนย์เด็กเล็ก โรงพยาบาลเสลภูมิมีข้อแนะนำสำหรับทางโรงเรียนนะคะ ขอความร่วมมือทางโรงเรียนให้ตรวจคัดกรองเด็กทุกวัน หากพบเด็กป่วย ขอให้หยุดเรียนจนกว่าจะหาย หรือจนกว่าผื่นตกสะเก็ดหายหมดแล้ว จำไว้นะคะ รู้เร็ว แจ้งเร็ว และควบคุมโรคเร็ว ช่วยป้องกันการแพร่ระบาดของโรคสุกใส ด้วยความรักและปรารถนาดีจากโรงพยาบาลเสลภูมิ สวัสดีค่ะ